สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอิ๋วอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาสอนถักหูกระเป๋าแบบระบายดอกไม้แบบที่สองนะคะ เป็นระบายดอกไม้สามชั้น ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ
เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะต้องอวัดหูกระเป๋าของตนเองก่อนนะคะว่า กระเป๋าของแต่ละคนนะคะ ความยาวความกว้างนะคะ เท่าไหร่แล้วเราจะต้องถักเท่าไหร่นะคะ ก็วิธีการวัดอิ๋วสอนไว้แล้วนะคะ ก็ดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ แล้วส่วนวิธีการถักตัว body ตรงนี้นะคะ ก็มีสอนไว้แล้วเหมือนกันนะคะ จิ้มลิงก์ด้านบนก็ได้นะคะ แถบสีขาวนะคะ อยู่อยู่แทรกคลิปไว้ให้แล้วนะ คลิปด้านบน ค่ะ พอถักนะคะได้ body นะคะ ตามความยาวและความกว้างของหูกระเป๋าของแต่ละคนแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็มาถักระบายนะ วันนี้อิ๋วมาสอนเป็นระบายดอกไม้นะคะ แบบที่สอง ก็จะเป็นระบายดอกไม้แบบสีล้วนแบบนี้นะคะ สีเดียว นะ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวระบายกันก่อนนะคะ ตัวระบายแถวแรกเราถักทั้งหมดหกดอกนะคะ เราก็จะมาทำช่องตรงนี้ให้ได้หกช่องนะคะ เป็นห่วงหกห่วง เราก็ พลิกชิ้นงานนะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ทำห่วงไป ให้ได้หกห่วงนะคะ ห่วงละห้าโซ่นะ ทำให้ได้หกห่วง โซ่หนึ่งพลิกชิ้นงานค่ะ โซ่ หนึ่งนะคะ รวมเป็นโซ่สองนะคะ แล้วเราก็จะถัก F นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่รวบแบบนี้นะ ก็คือเราจะถักแค่นี้ พันหนึ่งครั้งนะคะ ลอดห่วงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดสองห่วง พันหนึ่งครั้ง ลอดเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด สองห่วง แบบนี้นะคะ เราจะทำให้ได้ ห้าหลักนะคะ อันนี้ได้แล้วสาม สี่ สี่ ห้า พอเรานับนะคะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว ทีนี้เราก็จะรวบ อันนี้จะเราจะรวมตรงนี้นะคะ รวม รวมหลักที่เป็นโซ่เนี่ยนะคะ อีกหนึ่งหลักมันจะได้หกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วเราก็รวบนะคะ แล้วถักโซ่ห้าค่ะ แล้วถักเหมือนเดิมนะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าผิดนะคะ ก็รื้อ ค่ะ ทำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ขนาดมันจะได้เท่ากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคค่ะ พอครบหกแล้วเราก็รวบเลย โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ รวบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ทำจนครบเลยนะคะ ห้องสุดท้ายนี้เราจะทำแค่ห้านะคะ แล้วก็รวบ แล้วโซ่สาม ลอดห่วงค่ะ ก็จะได้ ห่วงตรงนี้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าห่วง เดี๋ยวเราจะมาถักแถวแรกเป็นดอกไม้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเริ่มถักจากตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องตัดไหมตรงนี้ แต่ทีนี้อยู่ก็จะมีวิธีถักมาเริ่มถักตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องตัดไหมนะคะ โซ่สาม แทงลงช่องนี้นะ ตรงกับตรงช่องที่เราอะ ถักห่วงตอนแรก ถัก X แล้วก็โซ่สาม ลงช่องเดิมแล้วก็ถัก X ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็จะพลิกชิ้นงานแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่อีกสองนะคะ รวมเป็นสาม ถัก X ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มถักนะคะ ดอกแถวที่หนึ่งนะคะ จำนวนหกดอกนะ ขึ้นต้นโซ่สิบสองค่ะ ถักพอสองคอนะคะ ลงในโซ่ที่สี่นับจากโซ่ด้านบนนะ พันสองครั้ง สามหลักนะคะ ในโซ่เดียวกันเลย โซ่เดิม พอได้ครบสามหลักนะคะ พอสองคอสามหลักแล้ว โซ่สามค่ะ ลอดห่วงลงในช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สามขึ้นกลีบใหม่ค่ะ พอสองคออีกสามหลักค่ะ
โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่ลง อ่า ลอดห่วงนะคะ ลอดห่วง ลงในช่องเดิม โซ่สามนะคะ ขึ้นกลีบใหม่แล้วก็ถักพอสองคออีกสามหลักเหมือนเดิมค่ะ กลีบละสามหลักนะคะ กลีบจะได้เท่าๆกันต้องนับไปด้วยนะคะ เวลาถัก โซ่สาม ลอดห่วง โซ่สามกลีบใหม่ พอสองคอสามหลัก ลอดห่วงค่ะ ตอนนี้ได้ดอกหนึ่งดอกแล้วเรียบร้อยนะคะ โซ่สี่ค่ะ ถัก X ลงห่วงแรกนะคะ แล้วก็โซ่สิบสอง พันสองครั้ง ถักลงในโซ่ที่สี่นะคะ นับจากด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ พอสองคอสามหลัก โซ่สาม ลอดห่วง ลอดห่วงหรือ ซี นะคะ ขึ้นกลีบใหม่
โซ่สาม ลอดห่วง หรือถักสี่นะคะ โซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ ถัก X ลงในห่วงที่สองนะคะ ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ จนครบหกดอกนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะได้หกดอกนะคะ ตำแหน่งดอกสุดท้ายนะคะ เราก็ ถัก X ลงตรงนี้นะ ก็จะได้หกดอกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะมาถัก แถวที่ สองนะคะ แถวที่สองเราถักห้าดอกนะคะ แล้วก็แถวที่สามเราก็ถักห้าดอกนะ เราก็มาทำห่วงด้านหลังให้ได้ห้าห่วงนะคะ โซ่เจ็ดพลิกชิ้นงานค่ะ ทำห่วงด้านหลังนะ ให้ได้ห้าห่วง ห่วงที่หนึ่ง แล้วก็โซ่เจ็ดนะคะ ห่วงที่สอง ถัก X นะคะ ห่วงที่สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่หนึ่งค่ะ พลิกชิ้นงานแล้วถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ถักโซ่นะคะ สิบหกค่ะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ทอสองคอลงในโซ่ที่สี่ค่ะ โซ่สาม ลอดห่วงลงโซ่เดิมนะ แล้วก็โซ่สามกลีบใหม่ ทอสองคอ สามหลักเหมือนเดิม โซ่สาม ได้หนึ่งดอกแล้ว โซ่หกนะคะ โซ่หกนะคะ แล้วก็ถัก X ลงในห่วงแรก ขึ้นโซ่สิบหกเหมือนเดิมค่ะ โซ่สิบหก ทอสองคอค่ะ โซ่ที่สี่ ครบหนึ่งดอกแล้วโซ่หกค่ะ ถัก X ลงในห่วงถัดไปนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้สองดอกแล้วนะคะ สำหรับแถวที่สอง เราก็ถักไปให้ครบห้าดอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้แถวที่สองนะคะ เราก็ได้ห้าดอกนะ ครบแล้ว ต่อไปก็จะมาถักแถวที่สามนะคะ จำนวนห้าดอกนะคะ วิธีถักแถวที่สาม เราก็จะเริ่มต้นเหมือนตอนที่เราจบแถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มถักแถวที่สองนะคะ ก็คือเราถักโซ่เจ็ดนะคะ แล้วเราก็ไปทำห่วงนะคะ ห้าห่วงแบบนี้นะคะ วิธีการเหมือนกันเลยกับแถวที่สองนะคะ งั้นเดี๋ยวก็อยู่จะถักเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ครบสามแถวแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้แถวที่สามมาแล้วนะคะ ห้าดอก ครบแล้วเราก็มาจัดนะคะ ดึงจัดแต่ละกลีบให้เรียบร้อยนะคะ จัดระเบียบนะคะ จากที่งองอย่นย่นอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ถ้าเราจัดเราก็จะตึงสวยแบบนี้นะคะ จัดทุกดอกเลยนะคะ พอจัดครบทุกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปรีดนะคะ กับเตารีดที่เรารีดผ้าปกตินี่แหละนะคะ รีดไฟอ่อนๆนะคะ สำหรับไหมคอตตอนนะ ขั้นตอนการรีดอยู่ไม่สอนแล้วเนาะ เหมือนรีดผ้าธรรมดานะคะ แค่เราจัดระเบียบดอกให้เรียบร้อยก่อน ค่ะ เดี๋ยวอยู่รีดเย็บซิปนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอยู่กลับมานะ ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เย็บซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปสำหรับแบบนี้ก็คือการติดดอกไม้ตกแต่งนะคะ ซึ่งดอกไม้นะคะ อิ๋วได้เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ทุกคนไปดูย้อนหลังนะคะ หรือว่าจิ้มนะคะ ตอนนี้แทรกลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะ แถบสีขาวนะคะ จะเป็นลิงก์วิธีการถักดอกไม้นะคะ ทุกคนก็ไปถักดอกไม้ให้ได้จำนวนตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็สีที่ต้องการนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการเย็บ การเย็บดอกไม้นะคะ อิ๋วก็สอนไว้แล้วนะคะ ค่ะ ดูลิงก์ด้านบนได้เลยนะ จิ้มดูคลิปเก่านะคะ สอนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาเย็บติดทีละดอกนะคะ พอทุกคนเย็บเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ พอเราเย็บดอกนะคะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ตามแบบแบบนี้นะคะ ติดดอกไม้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบที่สองนะคะ ระบายดอกไม้แบบที่สองนะคะ ที่อยู่มาสอนวันนี้นะคะ ระบายดอกไม้สามชั้นนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยู่ก็มาสอนเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอยู่ขอตัวไปทำงานส่วนตัวของอยู่ก่อนนะ วันนี้ก็ออเดอร์เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ยังไงขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนทำได้นะคะ ลองฝึกกันดูนะ ค่ะ ฝาก Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปสอนต่อๆไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ